ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Naruto Ultimate Ninja Storm สี่ Road to Boruto ก็จะกลับมาทำ quest ที่บอกเอาไว้ในคลิปก่อนว่า เอ้ย มันมี quest quest หนึ่งที่มันดูน่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะไปลองทำกัน ก็คือ quest ของชิกามารุ quest อื่นๆน่ะ ก็มันก็เนื้อเรื่องยิบย่อย มันก็คงไม่น่ามีอะไร แต่ที่สำคัญน่ะ เนื้อเรื่องไอ้ quest ของชิกามารุอ่ะ มันดูน่าสนใจมาก น่าสนใจยังไงเดี๋ยวต้องดูว่า มันจะเป็นยังไง แล้วชิกามารุอยู่ไหนเนี่ย เอ่อ ลานหมู่บ้านโคโนฮะ ตรงไหนวะ เอ่อ มัน warp ได้ปะ ลืมปุ่มหมดละ หนีไปเล่นเกมอื่นมา สักพักใหญ่เลยอะ เพิ่งกลับมา เอ่อ ลาน ใช่ไหม นี่
さて。
ต่อไปข้อมูลทดสอบสินะ
よ
นั่นลุงชิกามารุไม่ใช่เหรอ มาทำอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ
よ。
ไง Boruto
んなあ。
ตึกนี้เห็นมีตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอ่ะ มันเป็นตึกเอาไว้ทำอะไรกันหรอ ลิ้นพัน ไอ้เจ้านี่น่ะ มันเป็นสิ่งที่หน่วยวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นมา มันคือศูนย์ฝึกจำลองภาพเสมือนจริงไง
ん
ศูนย์ฝึกเสมือนจริง
ああ。
นั่นสินะ ก็อย่างเช่น พวกฉันสมัยยังเป็นเด็กๆกับเหล่านินจาในอดีตที่เสียไปแล้วอ่ะ นี่ นี่แหละที่เป็นเป็นความน่าสนใจคือเราสามารถเข้าไปจำลองเพื่อสู้กับ อ่า ตัวละครในอดีตได้ ตัวเก่าๆได้ และมันมีหน้าเรื่องเซอร์ไพรส์คือ มันจำลองรุ่นที่เจ็ดในเวอร์ชั่นเป็นโฮคาเงะได้ด้วย ซึ่งมันพิเศษมาก เดี๋ยวจะเล่น quest นี้ให้จบ แต่ว่าคลิปเนี่ยมันจะกลายเป็นตอนพิเศษนะ มันจะถ้าตีเอาไว้ก็เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะได้สักกี่คลิป เป็นสถานที่สำหรับการฝึกที่สามารถเอาไว้ประลองกับนินจา ซึ่งปกติแล้วไม่สามารถประลองด้วยได้ในห้วงมิติจำลองน่ะ
へえ。
ยอดไปเลยแฮะ
お
สนใจละสิ ถ้างั้นก็พอดีเลย
え
หมายความว่าไงอ่ะ
ああ。
ที่จริงข้อมูลทดสอบของศูนย์แห่งเนี้ยยังไม่เพียงพอเลย ถ้าทางว่าจะเปิดให้เริ่มใช้งานจริงก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานอ่ะ
はあ。
อะไรกันเนี่ย อุตส่าห์คาดหวัง
さて。
เพราะงั้น Boruto นายไม่มาลองช่วยทดสอบดูเหรอ อยากให้ลองท้าทายการต่อสู้หลายๆแบบอะ ที่ฝั่งนี้เตรียมไว้ให้เพื่อเก็บข้อมูล ถ้าเอาข้อมูลการต่อสู้ของเธอไปให้หน่วยวิทยาศาสตร์ช่วยวิเคราะห์ ก็จะช่วยร่นเวลาในการพัฒนาจนเริ่มใช้งานจริงได้เร็วขึ้นน่ะ
むむむ。
เอาดี ของดี มา
えっと、
มาลองดู
ボルト様に任せておけ。
ถ้าทางน่าสนุกดีอ่ะ ขอลองดูก็แล้วกันนะ
ありがとよ。
ขอบใจมาก เอาล่ะ ถ้างั้นเข้ามาข้างในเลย เลยต้องมีสอเสือด้วยนะประเด็นอ่ะ
ここがバーチャルリアリティ施設だ。
นี่คือศูนย์
まずは簡単に施設の説明を。
ฝึก เออเร็วไป อ่ะฮะเรื่องแบบนั้นช่างมาเถอะให้ผมสู้ไวๆเถอะนะ
そういうのはいいから早くやらせてくれよ。ま、
สำหรับเธอเนี่ยให้ลงมือทำจริงก็คงดีกว่ามานั่งสอนสินะ
お前の場合は習うより慣れろか。誰と戦おうかな。
สู้กับใครดีเนาะ เออ ก็เนี่ยเห็นปะ มันจะมีถึงแรงค์ เอส เลย ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ถึงห้าคลิปเลยนะ เท่าที่คิดก็คือคลิปและแรงค์อ่ะ โอเค เรามาเริ่มจากแก๊งทีมเจ็ดในวัยเด็กกันดีกว่า
了解だ。思い。
เราสามารถเลือก เอ่อ เราสามารถแบบเลือก อ่า ลูกทีมได้ใช่ไหม เอาสลัดะไปแล้วกัน เอ่อ มิสกิแล้วกัน ทีมเจ็ดในอดีตกับทีมเจ็ดในปัจจุบัน เออ ไม่ได้กะเอาแบบแรงค์สูงๆแบบ โอ้โห เกรดดีๆหรอกนะ แต่แบบ เพราะว่ามันจะระดับความยากไปเรื่อยๆ ซึ่งลืมปุ่มไปหมดแล้ว
僕でよければいつでも。
โอ้โห เดี๋ยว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 
僕でよければいつでも。
โอ้โห เออ นี่แน่
僕でよければいつでも。
力が通用してる。
โอ้โห เอ้ย โดนด้วย นั่นแหละ ซุ่ม
やったな。
じゃあね。
เออ โอ้ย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 
僕でよければいつでも。
อืม
こっから
โอ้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 
大逆転が。
มิสกิ อือ
呼んでよね。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
全開で行くってばさ。
อืม เรียบร้อย
俺は俺の道を行く。まっすぐに進んでいく。
ต่อไป ก็คือทีมคุเรไนในวัยเด็ก
さて。
ก็คือมันจะต่อสู้ไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะวิ่งไปอย่างนี้แหละ เอ่อ เดี๋ยวคู่เด็ดๆไว้ต่อไป เราขอไปดูอย่างอื่น อืม เราสุ่มมาดีกว่า เพราะว่าจะเอาทีมหนึ่งไว้แบบว่า
んだよな。
ไว้ทำปกคลิปอะไรเงี้ย จะได้แบบ แต่ละแต่ละคลิปก็จะได้มีปกคลิปไปในตัวด้วย ถ้ามัวแต่แบบ เออ ใช้แบบทีมหลักๆแล้วมัน เดี๋ยวคลิปอื่นมันจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะมันจะต้องสู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆไง จนกว่าจะแรงค์ เอส อะ แล้วตัวหลักมันก็คือ Boruto ไง มันก็เลยคอมโบแบบทีมอื่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วคอมโบกับ Boruto มันค่อนข้างน้อย โอ้ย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 สู้กับแม่ตัวเองในวัยเด็ก โอ้ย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  นั่นแหละ
だせえな。
โห
ピンチ
อ่า
逆に燃えてきたってばさ。突撃。
โอ้โหโดนเต็มๆเลยว่ะ เอ้ยโดนเข้าไป อืม อัดเข้าไป นั่นแหละ
ここで決めなきゃ忍びじゃねえ。
บุ้ม
狙い通りだってばさ。
เรียบร้อย
やったな。それじゃあね。泥臭くてもいい。少しでも強くなったんなら。
จบไปอีกหนึ่งแมตช์
やるな。
ต่อไปทีมอัซึมะวัยเด็ก
よし。
ถ้างั้นก็ต้องเอานี่ไปดีกว่า นี่ อีกคนนึงเมื่อกี้เอาอ่าอิโนะไปแล้วก็เอาโจจิมา
おっちゃんたちが相手か。どうすんだ。
เอางี้ดีกว่า เล่นเป็นทีมดีกว่า ในต่อเมื่อก็แบบ เอาสมาชิกทีมในวัยโตมาสู้กับวัยเด็ก เอ้ย ไป ละเซ็งกัน เออ เออ โอ้โห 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 เออ โอ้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  ตุ่มเรียบร้อย
最初から俺の手の内にいたんだよ、
แกนะอยู่ในกำมือของฉันแล้ว
あんたは。そこがてめえの墓穴だ。
ตูม อย่างนี้มันดูสะใจกว่านะ
やっと終わったか。
จบสักที
これでのんびりできるぜ。
ทีนี้ก็ทำตัวตามสบายได้แล้วสินะ แรงเอสเลย
やるな。
ต่อไปทีมไกล ก็เดี๋ยวเอาลีกับเนจิมา
よし。
เอ่อ เนจิ เอ่อ อยู่ไหนวะเนจิ เดี๋ยวนะ อ๋อ นึกว่าหาเนจิไม่เจอ แล้วก็ ลี่ เดี๋ยวสลับเอาเนจิออกมาเล่น เผื่อคนอยากเห็นไง หลายๆตัวละคร คือจะได้ไม่เบื่อกันว่าเล่นแต่ไอโบะ
有権法。
โหโดนเต็มๆเลยว่ะ เดี๋ยวเบื่อว่า เอ้ย เล่นแต่โบะอย่างเดียว ก็ ก็เลยจัดเอาตัวอื่นมาเล่นด้วย
甘い。ここまでだ。
โอ้โห โคตรขี้โกง นี่แน่
甘い。
โอ้ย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 ลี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 
後ろだ。
คือจะไม่ใช้จักระกันเลยเหรอ โอ้ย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 
助けがいるなら呼べ。
เห็นเห็นเธอนะเธอ นี่แน่
これで終わりだ。後ろだ。これで終わりだ。さあ行くぞ。
ไปเลย นั่นแหละ
これで終わりだ。なおも高みを目指す。
มุ่งมั่นไปสู่จุดสูงสุด
それが
นั่นแหละคือชะตากรรมของฮิวงะ
日向の宿命。
หัวแปดทิศ หกสิบสี่ฝ่ามือ
手応えあったな。
そんな。
まだまだ
ต้องมุ่งไปให้สูงขึ้นกว่านี้อีก
上を目指さなければな。
ขนาดนี้ยังจะได้แรงค์ S อีก มา สามพี่น้องซึนะในวัยเด็ก
さて。
ก็รู้ๆกันนะว่าจะเอาใครมาเล่น เอ่อ อยู่ไหน การะ แล้วก็ เทมาริ ถามว่าใครเล่นใครเป็นหลัก ก็ต้องเล่นเทมาริอยู่แล้วปะ การะเนื้อเรื่องเฉพาะตัว ได้เล่นอยู่แล้ว ได้เล่นเป็นหลัก ได้เล่นเยอะด้วย แต่เทมารินี่เล่นน้อย น่าจะเอาชุดว่ายน้ำมาแฮะ ไม่ได้หยิบมา ลืมคิด จริงๆ เทมาริก็มีได้เล่นบ้างแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อ่า เทมาริเวอร์ชั่นเด็กกับเวอร์ชั่นโตมาสู้กัน นี่ ไม่ต้องทำอะไรหรอก เนี่ย อยู่แค่นี้แหละ อยู่แค่นี้จริงๆ เอาไป นี่แน่ จบเลย พวกริวโลไปแถวน่ะ อย่ามาเสนอหน้าให้ฉันเห็น นี่แน่ เออ เป็นพวกน่าเบื่อจริงเลยสินะ
なるほどな。
อืม ต่อไปทีมมินาโตะ ก็
よし。
รู้ๆนะว่าจะเอาใครมา คูคาคาชิ เอ่อ ต้องเปลี่ยนชุดหน่อย ชุดโฮคาเงะ และคนนึง โอบิโตะ เอาเวอร์ชั่นล่างปกติมาแล้วกัน เล่นอาจารย์คาคาชิแล้วกัน
暴れるぜ。
必ずってやる。
เพราะน่าจะยังไม่เห็น ร่างหนึ่ง ของอาจารย์แก เออเออเออ โอบิโตะนี่เราน่าจะได้เห็นกันบ่อยแล้วว่าภาพมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเออ จะบอกว่า ตั้งใจแหละให้มันโดน นี่แหละ
こっから渦巻き Boruto の大逆転が始まるってばさ。
นี่ มันมีให้เล่นด้วยนะไอ้รางเนี่ย ไม่ใช่แบบแค่แบบอยู่ในแค่ในเนื้อเรื่องอะ โอ้เดี๋ยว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 อันนั้นเกินไป
遅い。はしゃぎすぎた。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
本気でいく。
เรียบร้อยอ้าวเลือกมาผิดท่า มันควรจะเป็นท่าไอ้ ท่าที่คาคาชิใช้ซูซาโน่
俺にも
เลือกมาผิด
まだできることはある。
พลาด
お前は俺に届かない。
นายเทียบกับฉันไม่ติดลบ
これが差ってやつ。
นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าความต่างชั้น ก็เกือบโดนเกือบแตกก็เหมือนกันนะ
時々。
เหลือสองทีมสุดท้าย ก็คือทีมซาบุสะกับทีมโอโรจิมารุ
よし。
ก็เอาซาบุสะกับฮาคุไปนั่นแหละ อยู่ไหนอะ ต้องเอาร่างสัมภเวสีไปนะเพราะว่าทางนู้นเป็นร่างคนปกติ จะเล่นฮาคุหรือว่าเล่นซาบุสะดี ซาบุสะแล้วกัน
そいつは父ちゃんが昔戦ったことがある相手なのか。
โหตีโคตรแรง
Boruto さんは黙って。
โอ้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  โบ นั่นแหละ คอนวาลี
すごいやつでも諦めなければ必ず勝てる。
เดี๋ยวสลับไปหาคูบ้างแล้วกัน
いつでも行けます。
เดี๋ยวเอาอันติให้โดนสักรอบนึงก่อน จะได้เปลี่ยนไปฮาคุหน่อย แล้วก็อัดอันติฮาคุใส่ นี่
決めちまうか。
โอ้ เดี๋ยวจะแปลงร่างแล้ว
こっちですよ。
โดน นี่ได้เห็นอันตีถึงสองคน อยากทำความฝันของท่านผู้นั้นให้เป็นจริง ถ้าเพื่อการนั้นแล้ว
忍びの定め。
โอ้
僕のスピードは
ไม่ว่าใครก็ตาม
誰も捉えられません。
ความเร็วของผมอะ ตามความเร็วของผมไม่ทันหรอก
やるな。
ต่อไป ทีมโอโรจิมารุ
了解だ。
ก็เลือกโอโรจิมารุ แล้วมันอยู่หน้าไหนเนี่ย เอ่อ โอโรจิ โอโรจิ ตัวละครมันเยอะซะด้วยไง หาไม่เจอ เอาคาบุโตะมาก่อนแล้วกัน ร่างเซียน แล้วหาโอโรจิก่อน เอ่อ โอโรจิ มันอยู่หน้าไหนวะ อ๋อเจอละเจอละเจอละถามว่าเล่นใครก็เล่น เล่นคาบุโตะอะแหละ ใครจะมาเล่นโอโรจิล่ะ เออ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 นี่ อืม ตุ่มโอ้อัดหน้าเต็มๆเลย ไป โอ้โห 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 คาบุโตะ มาเจอคาบุโตะ เออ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  Boruto ฝากหน่อย ไป โดนเต็มเต็ม ผมก็แค่อยากจะทำให้ผม อ่ะไม่ทัน ชาเซียน สร้างชีพเคลื่อนย้าย อ่านถูกเปล่าไม่รู้
それ、
นั่นน่ะ
本気かい？
เอาจริงแล้วเหรอเปล่าหรอก
いや、
ก็คิด
あまりにも弱かったもので。
ว่าอ่อนแอเกินไปน่ะ เรียบร้อย
なるほどな。
ผ่านแรงค์ดีแล้ว
新たなバトルを追加しておいた。
ต่อไปปลดแรงค์ ซี ซึ่งเดี๋ยวแรงค์ ซีเราค่อยมาลองกัน อ๋อ มันจะเริ่มเป็นทีมของทีม Shippuden เออ ก็ ก็คงน่าจะไล่ๆไปแหละ โอเค เดี๋ยวแรงค์ ซีเรามาลุยกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทำ part ต่อไป วันนี้ บ๊ายบาย